สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง The Silva Mind Control Method วิธีควบคุมพลังจิตแบบซิลวา โดยโฮเซ่ซิลวาและฟิลิปมิลเลอร์ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด หรือบทที่ เจ็ด ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหา ขออนุญาตเกริ่น background เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาในคลิปนี้ได้อย่างมากยิ่งขึ้น สำหรับโฮเซ่ซิลวาซึ่งเป็นผู้เขียน เขาอาศัยอยู่ในเมืองลาเรโด รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นชายแดนที่ติดกับประเทศเม็กซิโก จึงสามารถเดินทางข้ามไปเม็กซิโกได้อย่างง่ายดาย อีกอย่างหนึ่ง การแปลนี้ได้ปรับเปลี่ยนหน่วยสกุลเงิน ระยะทาง และเพิ่มเนื้อหาเล็กน้อย เพื่อให้เข้าใจบริบทมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า บทที่ เจ็ด สรรสร้างในระหว่างนอนหลับ หรือ Creative Sleep เราเป็นอิสระได้มากแค่ไหนในตอนที่กำลังฝัน อุปสรรคเรื่องกาลเวลา ข้อจำกัดของพื้นที่ กฎตรรกะตายตัว ข้อจำกัดของมโนธรรมถูกกวาดล้างออกไป และตัวเราได้กลายเป็นเทพแห่งการสร้างสรรค์อย่างเสรีด้วยตัวเอง เนื่องจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นนั้นเป็นของเราโดยเฉพาะ ซิกมุนด์ ฟรอยด์จึงให้ความสำคัญกับความฝันของเราเป็นเรื่องสำคัญ เขากล่าวว่า เมื่อสามารถทำความเข้าใจความฝันของชายคนหนึ่งได้ คุณก็จะเกิดความเข้าใจชายคนนั้นด้วย ในการควบคุมจิตใจ เราก็ให้ความสำคัญกับความฝันอย่างจริงจังเช่นเดียวกัน แต่เป็นในแบบที่แตกต่าง เพราะเราก็ใช้ความคิดในแบบที่ต่างออกไป ฟรอยด์จะพูดถึงความฝันที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ในคลาสการควบคุมจิตใจไม่ใช่แบบนั้น ความสนใจของเราคือการจงใจสร้างความฝันเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะอย่าง เนื่องจากเราสามารถโปรแกรมจิตสำหรับเรื่องเหล่านั้นไว้ล่วงหน้าได้ เราจึงสามารถตีความมันในแบบที่ต่างออกไป พร้อมผลลัพธ์อันน่าทึ่ง แม้ว่าสิ่งนี้อาจไปจำกัดความเป็นธรรมชาติของประสบการณ์ความฝัน แต่เราก็ได้รับอิสรภาพที่สำคัญ นั่นคือการควบคุมชีวิตของตัวเองได้มากขึ้น เมื่อเราตีความความฝันที่ถูกโปรแกรมไว้ล่วงหน้า นอกเหนือไปจากการได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสภาพจิตใจของตัวเราเองแล้ว เรายังพบวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันอีกด้วย มีอยู่สามขั้นตอนในการควบคุมความฝันที่เราสอนไว้ ซึ่งทั้งหมดเกี่ยวข้องกับระดับของการทำสมาธิของจิตใจ ขั้นตอนแรกคือการเรียนรู้ที่จะจดจำความฝันของเรา หลายคนพูดว่า ฉันไม่ได้ฝันเลย แต่นั่นไม่เคยเป็นความจริง เราอาจจดจำความฝันของตัวเองไม่ได้ แต่เราทุกคนต่างก็ฝัน หากเอาความฝันของเราออกไปแค่ไม่กี่วัน ปัญหาทางจิตใจและอารมณ์ก็จะถาโถมเข้ามาหาคุณ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ในตอนที่ผมเริ่มต้นตรวจสอบถึงประโยชน์ที่อาจเป็นไปได้ของความฝันในการนำมาแก้ไขปัญหา ผมไม่แน่ใจเลยว่าตัวเองจะได้พบกับอะไร ผมเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับลางบอกเหตุมากมายที่เกิดขึ้นในฝัน เช่นเดียวกับคุณ อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีว่า จูเลียส ซีซ่าร์ได้รับคำเตือนในฝันเกี่ยวกับเหตุการณ์กลางเดือนมีนาคม ในคืนก่อนที่เขาจะถูกลอบสังหาร และอับราฮัมลินคอล์นเองก็ฝันถึงลางบอกเหตุของการถูกลอบสังหารเช่นเดียวกัน หากความฝันเหล่านี้และเรื่องอื่นๆมากมายที่คล้ายคลึงกัน เป็นเพียงอุบัติเหตุที่ไม่อาจเกิดขึ้นซ้ำได้ ผมก็คงจะเสียเวลาไปเปล่าๆ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเกิดความมั่นใจอย่างยิ่งยวดว่าตัวเองกำลังเสียเวลาอยู่ ซึ่งในตอนนั้นผมกำลังเรียนวิชาจิตวิทยาของฟลอยด์ แอดเลอร์ จุง มาได้ประมาณ สี่ ปีแล้ว และดูเหมือนว่ายิ่งผมร่ำเรียนมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้น้อยลงมากขึ้นเท่านั้น ตกดึกคืนหนึ่ง เวลาประมาณตีสอง ผมโยนหนังสือลงบนพื้น ล้มตัวลงนอน โดยตั้งใจว่า ต่อจากนี้ผมจะไม่เสียเวลากับโปรเจกต์ที่ไร้ประโยชน์ที่ไม่เกิดมรรคผลใดๆแบบนี้ ตั้งแต่บัดนี้ ผมจะมุ่งมั่นทุ่มเทแค่กับธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าของตัวเองเพียงอย่างเดียว ผมจะไม่ทำอย่างอื่นอีกแล้ว เนื่องจากการที่ผมละเลยมันไป ทำให้เงินที่มีอยู่เริ่มฝืดเคือง ประมาณสองชั่วโมงต่อมา ผมก็ตื่นขึ้นด้วยความฝันหนึ่ง มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์แบบต่อเนื่อง เหมือนที่ความฝันส่วนใหญ่เป็น มันเป็นเพียงแค่แสงสว่างเท่านั้น ภาพที่เห็นในฝัน เต็มไปด้วยแสงอาทิตย์ยามเที่ยง สีทองอร่ามสว่างมาก จนทำให้ผมลืมตาตื่นขึ้น และพบเพียงความมืดมิดในห้องนอนของตัวเอง ผมหลับตาลง และมันก็กลับไปสู่แสงสว่างอีกครั้ง ผมทำซ้ำๆหลายครั้ง ลืมตา มืด หลับตา สว่าง ประมาณครั้งที่สามหรือสี่ที่ผมหลับตา ผมเห็นตัวเลขสามตัวสองชุด เป็นเลข สาม สี่ สาม และอีกชุดหนึ่งคือ สาม เจ็ด สาม และครั้งต่อไปชุดของตัวเลขแรกก็กลับมา และหลังจากนั้นก็เป็นชุดที่สอง ผมให้ความสนใจในตัวเลขหกตัวในแสงสว่าง ซึ่งเริ่มค่อยๆจางหายไปทีละน้อย ตอนนั้นผมเกิดความคิดว่า ถ้าชีวิตของคนคนหนึ่งจบลง มันก็คงจะเหมือนหลอดไฟที่ติดสว่างขึ้นมาอย่างทันทีทันใด แต่เมื่อผมรู้ว่าตัวเองยังไม่ได้ตาย ผมก็อยากจะนำแสงสว่างนั้นกลับมาเพื่อทำการศึกษามัน ผมได้เปลี่ยนแปลงวิธีการหายใจ ตัวยังคงอยู่บนเตียง สมาธิอยู่ที่จิตใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แสงสว่างก็ยังคงจางหายไป โดยรวมแล้วมันคงอยู่ประมาณห้านาที บางทีตัวเลขเหล่านั้นคงจะมีความหมายบางอย่าง ผมนอนไม่หลับทั้งคืน โดยพยายามนึกทบทวนไปถึงเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ หมายเลขใบขับขี่ อะไรก็ตามที่อาจทำให้ตัวเลขเหล่านั้นเกิดมีความหมายขึ้นมา ทุกวันนี้ผมมีวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการค้นหาว่าความฝันหมายถึงอะไรแล้ว แต่ในสมัยนั้นผมเพิ่งจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการค้นคว้า วันต่อมาด้วยความง่วงจากการนอนเพียงแค่สองชั่วโมง ผมยังคงพยายามเชื่อมโยงตัวเลขเหล่านั้นกับสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้ว ก่อนอื่น ผมขอเล่าเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆบางอย่าง ที่นำไปสู่การไขปริศนา และยังนำไปสู่ส่วนสำคัญของหลักสูตรการควบคุมจิตใจก่อนนะครับ สิบห้า นาทีก่อนถึงเวลาปิดทำการ ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของผม เพื่อนคนหนึ่งได้แวะมาเพื่อชวนไปดื่มกาแฟ ระหว่างที่เขากำลังรอให้ร้านของผมปิดก่อน ภรรยาของผมได้เดินมาหาและพูดว่า ถ้าคุณจะไปดื่มกาแฟแล้วก็ช่วยข้ามฝั่งไปฟากเม็กซิโก แล้วซื้อแอลกอฮอล์ล้างแผลให้ฉันหน่อยสิ ใกล้ๆกับสะพานมีร้านขายแอลกอฮอล์ล้างแผลที่ราคาถูก ระหว่างเดินทาง ผมเล่าเรื่องความฝันให้เพื่อนฟัง และขณะที่กำลังเล่าอยู่นั้น ก็มีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมา หรือบางทีสิ่งที่ผมเห็นอาจเป็นตัวเลขลอตเตอรี่ก็เป็นได้ เราขับรถผ่านร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ลอตเตอรี่เม็กซิกัน แต่เป็นเวลาปิดทำการ และม่านบังแดดก็ถูกดึงลงมาหมด ถึงยังไงผมก็ว่ามันเป็นความคิดที่เพ้อเจ้ออยู่แล้ว เราก็เลยขับรถต่อไปอีกหนึ่งช่วงตึก เพื่อซื้อแอลกอฮอล์ล้างแผลให้กับภรรยา ขณะที่พนักงานขายกำลังห่อแอลกอฮอล์ล้างแผลให้ เพื่อนของผมก็ร้องเรียกมาจากอีกฟากหนึ่งของร้าน นายกำลังมองหาตัวเลขอะไรอยู่นะ สามเจ็ดสาม กับ สามสี่สาม ผมพูด มาดูนี่สิ เพื่อนเรียก มีลอตเตอรี่อยู่ครึ่งใบที่มีตัวเลข สามสี่สาม อยู่ ทั่วทั้งสาธารณรัฐเม็กซิโก ผู้ขายแต่ละรายจากหลายแสนราย เหมือนร้านค้าเล็กๆแห่งนี้จะได้รับลอตเตอรี่ที่มีหมายเลขสามตัวแรกเหมือนๆกันทุกเดือน ร้านนี้เป็นเพียงร้านเดียวในประเทศที่ได้ขายหมายเลข สามสี่สาม ส่วนหมายเลข สามเจ็ดสาม ผมพบมันขายในเม็กซิโกซิตี้ ที่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ผมถึงได้รู้ว่าลอตเตอรี่ใบที่ผมต้องการอย่างมาก และเพิ่งเคยซื้อเป็นครั้งแรก ได้ถูกรางวัล สามแสนสี่หมื่น บาท ผมขอบคุณกับของขวัญที่ได้รับเป็นอย่างมาก และสิ่งที่ผมพบว่ามีค่ายิ่งกว่าของขวัญนนั้นเสียอีกนั่นก็คือ มันได้กลายเป็นรากฐานที่หนักแน่นสำหรับความเชื่อที่ว่าการศึกษาของผมนั้นคุ้มค่าจริงๆ จะด้วยอะไรก็ตาม ผมได้ติดต่อกับภูมิปัญญาระดับสูง ซึ่งบางทีผมอาจจะเคยติดต่อกับมันมาหลายครั้งแล้วโดยไม่รู้ตัว แต่ในครั้งนี้ผมรู้ตัว เมื่อคำนึงถึงเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นความบังเอิญซึ่งนำมาสู่สิ่งนี้ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนั้นผมฝันถึงชุดตัวเลขจำนวนหนึ่งที่มีแสงสว่างนำทางจนผมจดจำมันได้ จากนั้นเพื่อนคนหนึ่งก็แวะมาชวนไปดื่มกาแฟและผมก็ตอบรับเนื่องจากความง่วงจากคืนก่อนต่อมาภรรยาก็เดินผ่านมาและขอให้ผมไปซื้อแอลกอฮอล์ล้างแผลซึ่งได้นำพาผมไปยังสถานที่แห่งเดียวในเม็กซิโกที่มีการจำหน่ายลอตเตอรี่ใบนั้น ใครก็ตามที่คิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงความบังเอิญก็คงประสบความยากลำบากที่จะอธิบายข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งและสามารถตรวจสอบได้อย่างละเอียดในเรื่องต่อไปนี้มีผู้จบการศึกษาคลาสการควบคุมจิตใจสี่คนในสหรัฐอเมริกาใช้เทคนิคต่างๆซึ่งผมพัฒนาขึ้นในภายหลังก็ถูกลอตเตอรี่เช่นเดียวกันพวกเขาคือเลจิน่า เอ็ม ฟอร์เนเกอร์จากเมืองร็อกฟอร์ดรัฐอิลลินอยส์ถูกรางวัลสิบล้านบาทเดวิด ซิคิตจากชิคาโกถูกรางวัลสิบล้านบาทฟรานเชส โมโรนีจากชิคาโกถูกรางวัลหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท และจอห์นเฟลมิงจากบัฟฟาโลนิวยอร์กถูกรางวัลหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเราไม่ได้ต่อต้านกับคำว่าความบังเอิญในคลาสควบคุมจิตใจ อันที่จริงเราเสริมความหมายพิเศษไว้กับมันด้วย เมื่อมีชุดเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกันที่ยากต่อการอธิบายจนนำไปสู่ผลลัพธ์ในแบบที่สร้างสรรค์เราเรียกมันว่าความบังเอิญเมื่อชุดเหตุการณ์เหล่านั้นนำไปสู่ผลลัพธ์ในแบบทำลายล้างเราเรียกมันว่าอุบัติเหตุ ในคลาสควบคุมจิตใจเราเรียนรู้วิธีกระตุ้นให้เกิดความบังเอิญมันก็แค่ความบังเอิญแค่นั้นเป็นวลีที่เราไม่ใช้กัน ความฝันที่ถูกลอตเตอรี่ของผมทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการดำรงอยู่ของภูมิปัญญาระดับสูงและความสามารถที่มันสื่อสารกับผมในขณะที่นอนหลับและเกิดความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับงานในชีวิตที่ตอนนั้นไม่ได้เป็นสิ่งพิเศษเท่าที่ผมเห็นในตอนนี้มีผู้คนอีกหลายพันคนได้รับข้อมูลในความฝันในลักษณะเหนือธรรมชาติเมื่อพวกเขาตกอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวังตกอยู่ในภยันตรายหรือพบจุดพลิกผันในชีวิตความฝันมากมายดังกล่าวก็ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ด้วย อย่างไรก็ตามในเวลานั้นความจริงที่ว่ามันเกิดขึ้นกับผมดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่น้อยไปกว่าปาฏิหาริย์ ผมจำได้จากการอ่านฟรอยด์ได้กล่าวไว้ว่าการนอนหลับได้สร้างเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยต่อโทรจิต สำหรับเรื่องความฝันของผมคงต้องไปไกลกว่านั้นด้วยการกล่าวว่าการนอนหลับสร้างเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยในการรับรู้จากภูมิปัญญาระดับสูงจากนั้นผมก็ขอไปต่ออีกนิดด้วยข้อสงสัยว่าเราจำต้องเป็นเหมือนคนที่รอคอยให้โทรศัพท์ดังขึ้นเท่านั้นหรือ ทำไมเราจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นด้วยการกดหมายเลขโทรศัพท์แล้วโทรออกไปเพื่อสื่อสารกับภูมิปัญญาระดับสูงด้วยตัวเองไม่ได้ล่ะในฐานะที่เป็นคนนับถือศาสนาผมให้เหตุผลว่าถ้าเราสามารถเข้าถึงพระเจ้าผ่านการสวดภาวนาเราก็จะสามารถพัฒนาวิธีการเข้าถึงภูมิปัญญาระดับสูงได้อย่างแน่นอนดังที่คุณจะเห็นในบทที่สิบห้าที่ผมพูดกับพระเจ้าและภูมิปัญญาระดับสูงผมได้พูดกับสิ่งต่างๆทั้งหลาย ใช่แล้วครับการทดลองของผมแสดงให้เห็นว่าเราสามารถเข้าถึงภูมิปัญญาระดับสูงได้อย่างหลากหลายวิธีหนึ่งในนั้นคือการควบคุมความฝันซึ่งเป็นสิ่งที่เรียบง่ายและเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายมาก คุณไม่อาจพึ่งพาแสงสว่างเพื่อช่วยคุณจดจำความฝันได้แต่คุณสามารถวางใจในผลสะสมของการโปรแกรมจิตด้วยตัวคุณเองในขณะที่เข้าถึงระดับของคุณเพื่อจดจำความฝันเหล่านั้นได้ ขณะนั่งสมาธิก่อนนอนให้คุณพูดว่าฉันต้องการจดจำความฝันฉันต้องการจดจำความฝัน จากนั้นก็เตรียมตัวนอนโดยมีกระดาษและดินสอวางไว้ข้างๆเตียงเมื่อคุณตื่นขึ้นไม่ว่าจะเป็นในตอนกลางคืนหรือในตอนเช้าให้จดสิ่งที่คุณจำได้มากที่สุดจากความฝันทันที ฝึกฝนต่อไปคืนแล้วคืนเล่าแล้วการจดจำของคุณก็จะยิ่งชัดเจนและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่อคุณพอใจกับทักษะที่พัฒนาขึ้นใหม่นี้แล้วคุณก็พร้อมสำหรับขั้นตอนที่สองนั่นคือ ระหว่างการทำสมาธิก่อนเข้านอนให้ทบทวนปัญหาที่อาจได้รับการแก้ไข ได้ด้วยข้อมูลหรือคำแนะนำตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณใส่ใจต่อการแก้ไขปัญหาจริงๆ หากคำถามมีความเหลวไหลก็จะก่อเกิดคำตอบที่เหลวไหลด้วย ต่อไปให้โปรแกรมจิตตัวเองด้วยคำพูดเหล่านี้ ฉันต้องการความฝันที่มีข้อมูลในการแก้ปัญหาที่ฉันมีอยู่ในใจ ฉันจะมีความฝันนั้นจดจำมันได้และเข้าใจมันด้วยเมื่อคุณตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกหรือในตอนเช้าให้ทบทวนความฝันที่คุณสามารถจำได้อย่างชัดเจนที่สุดและค้นหาความหมายของมัน อย่างที่บอกไปแล้ววิธีการตีความความฝันของเราจะต้องแตกต่างจากวิธีในแบบของฟลอยด์เพราะเราจงใจสร้างความฝันนั่นเอง ดังนั้นหากคุณคุ้นเคยกับการตีความความฝันตามแบบฉบับของฟลอยด์ก็จงลืมมันไปเสียเพื่อจุดประสงค์ของการควบคุมจิตใจ ลองจินตนาการว่าถ้าเป็นฟลอยด์เขาจะทำอย่างไรกับความฝันนี้ มีชายคนหนึ่งอยู่ในป่าที่รายล้อมไปด้วยเหล่าคนป่าพวกมันคลืบคลานเข้ามาอย่างน่ากลัวหอกที่พวกมันถือมาได้ถูกยกขึ้นแล้วยกลง หอกแต่ละอันมีรูอยู่ที่ตรงปลายหอกเมื่อเขาตื่นขึ้นเขามองความฝันนี้ว่าเป็นคำตอบของปัญหาที่ยังคิดไม่ตกนั่นคือวิธีการออกแบบจักรเย็บผ้าที่ก่อนหน้านี้เขาสามารถทำให้เข็มขึ้นลงได้แต่เย็บไม่ได้จนกระทั่งความฝันบอกให้เขาเจาะรูที่ปลายเข็ม ชายผู้นั้นคืออีเลียส ฮาวเป็นผู้คิดค้นจักรเย็บผ้าที่ใช้งานได้จริงเครื่องแรกของโลก มีผู้สำเร็จการศึกษาการควบคุมจิตใจคนหนึ่งได้ยกความดีความชอบให้กับการควบคุมความฝันว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ก่อนที่จะออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เป็นเวลาเจ็ดวัน เขาได้ตั้งโปรแกรมความฝันเพื่อเตือนถึงอันตรายที่อาจเผชิญไว้ล่วงหน้า การเดินทางระยะไกลส่วนใหญ่มักมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เช่น ยางแบนครั้งหนึ่ง มีสิ่งสกปรกในท่อน้ำมันเชื้อเพลิงครั้งหนึ่ง และจากการเดินทางครั้งล่าสุดก็พบเจอหิมะโดยไม่คาดฝัน คืนนั้นเขาฝันว่าได้ไปทานอาหารที่บ้านเพื่อน เป็นมื้อค่ำที่เขาได้รับการเสิร์ฟเป็นถั่วฝักยาวดิบกองโต ในขณะที่คนอื่นๆเพลิดเพลินกับพายแสนอร่อย ความฝันนี้หมายความว่าเขาต้องหลีกเลี่ยงการกินถั่วฝักยาวดิบในระหว่างการเดินทางอย่างนั้นหรือ สิ่งนี้มีเพียงอันตรายแค่เล็กน้อย เพราะเขาเองก็ไม่ชอบถั่วฝักยาว โดยเฉพาะถั่วดิบ หมายความว่าเขาจะไม่ได้รับการต้อนรับที่บ้านเพื่อนอีกต่อไปแล้วใช่ไหม ไม่หรอก เขาเชื่อมั่นในมิตรภาพที่มีต่อกัน นอกจากนี้นั่นไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ของเขาเลย สองวันต่อมา ขณะที่กำลังเร่งความเร็วไปตามทางหลวงนิวยอร์กตอนรุ่งสาง เป็นเช้าที่งดงาม ทางหลวงอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ไม่มีการจราจรติดขัด ยกเว้นรถบรรทุกขนาดเล็กที่อยู่ตรงหน้า ขณะที่เขาเข้าใกล้รถบรรทุก เขาเห็นว่ามันบรรทุกถั่วฝักยาวมาจนเต็มคันรถ เมื่อนึกย้อนไปถึงความฝัน เขาจึงลดความเร็วลงจาก หนึ่งร้อย เหลือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นขณะที่เลี้ยวผ่านทางโค้งด้วยความเร็ว ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้อหลังของเขาก็เกิดลื่นไถลเล็กน้อย สาเหตุก็เพราะมีถั่วฝักยาวที่หล่นลงมาจากรถบรรทุก หากขับมาด้วยความเร็วที่สูงกว่านี้ การลื่นไถลอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นได้ มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถตีความความฝันที่ตัวเองมีได้ จากการโปรแกรมจิตล่วงหน้าด้วยตัวเองอย่างเหมาะสม เพื่อทำความเข้าใจความฝันของคุณ คุณจะมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับความหมายของความฝันเหล่านั้น ลางสังหรณ์มักเป็นวิธีการที่จิตใต้สำนึกที่ไร้เสียงสื่อสารกับเรา ด้วยการฝึกฝน คุณจะพัฒนาความมั่นใจในลางสังหรณ์ที่ได้รับการตั้งโปรแกรมไว้เหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ คำที่ผมขอแนะนำให้คุณใช้สำหรับการโปรแกรมจิตด้วยตัวเอง เป็นคำที่พวกเราใช้กันในคลาสการควบคุมจิตใจ คำอื่นๆก็สามารถใช้ได้ผลเช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่คุณเคยเรียนหลักสูตรการควบคุมจิตใจ คุณจะได้รับการปรับสภาพและจะได้รับประสบการณ์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นหากคุณได้ปลูกฝังคำที่มันเหมือนกันไว้ล่วงหน้าขณะที่อยู่ในคลื่นสมองอัลฟาหากคุณอดทนกับการฝึกฝนเพื่อควบคุมความฝันคุณจะได้พบกับทรัพยากรทางจิตใจที่ล้ำค่าอย่างหนึ่งของตัวเอง คุณคงไม่คาดหวังอย่างมีเหตุผลว่าตัวเองจะกลายเป็นผู้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ได้อย่างง่ายๆเนื่องจากเป็นธรรมชาติของลอตเตอรี่ย่อมมีคนน้อยมากที่ถูกรางวัลนั้น แต่หากเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตแล้วล่ะก็ ทุกๆคนสามารถถูกรางวัลได้มากกว่าสิ่งที่ลอตเตอรี่มอบให้คุณเสียอีก จบบทที่เจ็ดขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบและขอบคุณสำหรับการกด Subscribe การสมัครเป็นสมาชิกและการมอบ Super Thanks ให้กับผมนะครับทุกสิ่งที่คุณให้มาล้วนเป็นกำลังใจอันมีค่าที่ผมใช้เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อไปในทุกๆวันแล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้วันนี้สวัสดีครับ